อ้าวก็เป็นโค้ชไม่เหรอเราอะ <laughs> ให้คำปรึกษาไม่หนูฟังจิ๊บดีๆนะ
จริงๆหนูไม่ต้องมี
การที่ผู้หญิงคนนั้นให้เขาสมัครบัตรเครดิตให้ไม่ได้ มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาเป็นแมน
เออใช่หนูก็เลย
เป็นผู้นำเป็นผู้แก้ปัญหาเป็นผู้ชี้แนะเหมือนกับยูเป็นให้คนอื่นอะ ยูก็จะแล้วนั่นน่ะคือสิ่งที่เขาต้องการคือแบบความเป็นผู้ชายคือแบบ เหมือนกับมาโชว์เหมือนกับ มีความเป็น leadership ถูกไหมคราวนี้ เราทำเองได้หมดเนี่ย
ใช่
พอเราทำเองได้หมดพื้นที่ในการเป็นผู้ชายสำหรับชีวิตคู่ครั้งนี้มันหายไป มันไม่ใช่แบบว่า จิ๊บเข้าใจมันอาจจะมีจริงไอ้เรื่องของความจืดจางอะไรก็ตามแต่ความจืดจางมันไม่จำเป็นต้องเป็นว้าวอย่างเดียว แต่เป็นการให้เขาโชว์แมนกับคนที่เขารัก ถูกไหม ทำไมต้องชกกระจกแหม เขาไม่ได้ทำบ่อยๆอยากโชว์ความเจ๋งเขาไม่อยากโชว์แบบเลือดออกเย็บเว้ยเพราะเขาอยากทำให้ยูเห็นไง เพราะเขาไม่ได้ทำเลย เขาไม่ได้ซ่อมตู้ไม่ได้ทำจักรยานไม่ได้เปลี่ยนยางรถไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ยูก็ซื้ออีกใช่ไหม
ก็ช่วยกันช่วยกันหนูก็มองแล้วหนูก็เป็นคนคิดว่ามันควรจะเป็นสีนี้
เขาจะ เอางี้ จะให้เขานำจุดไหนบ้างในชีวิตดีกว่าตรงนี้คือประเด็นหลักนะเพราะไอ้ประโยคเนี้ย มัน powerful มากนะเว้ยไม่อย่างอื่นนี่ยูยกของชื่นชมเขาไม่ได้คิดยูโชว์ ยูทำให้เขาเห็นเขาไม่ได้คิดเพราะว่าใน opportunity ทุกอันที่เขาสามารถทำได้เอาง่ายๆไอ้น้องคนนั้นไม่ให้ทำเยอะ
ใช่นู่นนี่นั่น
อ่ะขอเคยให้เขาหาข้อมูลให้ไหม
แล้วเสร็จแล้วเอาไม่หนูหายเขา
เห็นยังอ่ะเห็นยังเห็นนะ
หายเขา
ยูให้นึกถึงเรื่องเล็กๆเป็นหลักนะเว้ยเพราะเรื่องเล็กๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถสะสมกันเป็นเรื่องใหญ่ได้ ถูกไหมไม่คุณไม่ผมไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยแปลว่าเขาอยากก็มี ผู้ปรึกษาผมมาเนี่ยประมาณเนี้ย เป็นคุณแม่ลูกสองเป็นผู้หญิงที่เก่งมากทำงานก็ได้เลี้ยงลูกก็ได้จัดการทุกอย่างก็ได้จนวันหนึ่งผู้ชายแม่งเบลอแล้วไปคุยกับรุ่นพี่ที่อายุมากกว่า จนแบบแต่ก็ไม่ไปไหนก็ไม่ทิ้งไม่อะไรก็แค่แบบเนี้ยเสร็จจิ๊บก็มองออกจุดนี้ออกเลยเพราะจิ๊บดูแค่จาก character อะไรเงี้ยเขาจะแบบบู๊กว่า you อะแต่ you ออกแนวแบบว่าเข้าใจ จิตวิทยาอะไรเงี้ยเสร็จ กลับบ้านไปวันนั้นหลังจากคุยจิ๊บเสร็จก็บอกให้ช่วยไปรับลูกให้หน่อย ผู้ชายก็ไปอย่างแบบ อย่างเต็มใจ แล้วกลับมาบอกกับภรรยาว่าที่หลังอยากให้เขาทำอะไรบอกนะเดี๋ยวเขาทำให้ได้หมดเลย คือมันเป็นการไปเปิดประตูอนุญาตให้คนนี้มี ส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตเราจริงๆบางทีการอยู่แบบฝรั่งอ่ะคือแบบช่วยตัวเองได้อย่างเงี้ย มันก็ดีอ่ะแต่มันขาดไอ้ตรงวาไรตี้นั้นไป ถูกไหมยังไปเที่ยวเงี้ยสมมติไปเที่ยว โอเคเราอาจจะเป็นคนวางแผนอะไรทุกอย่างแต่คำถามคือหน้าที่เขามีอะไรบ้างอ่ะ ต้องให้บ้างดิต้องให้อ่ะถูกป่ะ
ก็อาจจะแบบ
สำหรับทุกท่านที่ต้องการเข้าใจความรู้สึกของผู้ชายมากขึ้นนะฮะผมมีคอร์สหนึ่งที่อยากจะนำเสนอชื่อคอร์ส What Men Want ซึ่งแปลง่ายๆก็คือผู้ชายต้องการอะไรสำหรับคนที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดคอร์สนี้หรืออยากจะโทรจองเวลาปรึกษา one on one ในการ coaching กับผมติดต่อทางนี้นะฮะ แล้วพบกันคลิปหน้า get ป่ะ?